สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องอื่นชอบเล่นเกมแต่ชอบเล่นเอง <laughs> เรื่องสยองของแมวกล่องของเราก็มาถึงตอนที่ สิบเอ็ด แล้ว <laughs> คราวนี้เราต้องเอากลับบ้านเนาะไปเรากลับบ้านกันนะเจ้าเหมียว ฉันอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงเป็นไบโพล่าก็เอากลับบ้านบ้างไม่เอากลับบ้านบ้างนะ กลับบ้านละเหมียวได้เลย ไปเจอกันที่บ้าน เอ่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราให้อาหารมันเนาะเราไปให้อาหารให้ครบดีกว่า เออเราเราลองให้อาหารนะเจ้าเหมียว ให้อาหารแมวเนี่ยมันมีสามอย่างเนาะครั้งที่แล้วเราให้ ปลาทูน่าไปนะยังเหลือเนื้อกับอาหารที่น่าสงสัยนะซึ่ง เราอย่าเพิ่งกินอาหารน่าสงสัยเลย <laughs> เก็บไว้ก่อนมันอาจจะกินแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดแมว เออเรา ให้มันกินเนื้อนะ เนื้อมิทโลฟนี่ก็น่ากินนะโอ้โหพูดแล้วก็หิวมาแต่เราเสียสละให้แมวนะแล้วเรายอมไปกินปลาทูน่าก็ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าแมวอ่ะคงจะไม่ค่อยอยากกินอาหารกระป๋องหรอกมั้งมึงจะรู้เรื่องอ่ะมันเป็นแมวมันไม่รู้หรอกว่าอาหารมันจะกระป๋องหรือเปล่าอ่ะ น่าจะให้อาหารที่แบบ เป็นธรรมชาติมากกว่านะเป็นไม่เป็นพิษเป็นภัยอย่างเงี้ยโอเค ถ้างั้นแล้วก็ เดี๋ยวฉันกินทูน่าแซนด์วิชเองนะ ส่วนนายก็กิน เนื้อ ในฐานะที่นายเป็นแขกคนใหม่ของเรานายกินเนื้อเลย เจ้าแมวมันก็เสียดายนะที่มันไม่ได้กินเจ้าของเหม็นฉึ่งนั่น เดี๋ยวเราเอาไปทิ้งดีกว่าเราไม่เรายังไม่ให้กินรอบนี้นะ ก็เลยเอาเนื้อไปเวฟ มีทโลฟนี่ไม่ใช่ว่าออกมาเป็นวัวทั้งตัววิ่งเต็มห้องนะ เออตืดตืดตืด ปี๊บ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  โอ้โหมึงไม่ต้องเสียงดังขนาดนี้ก็ได้ที่บ้านดังติ้งอย่าง โอเคไมโครเวฟ ตอนนี้อุ่นเนื้อออกมาแล้วนะแล้วเราก็วางเนื้อใส่จานให้เจ้าแมว ลองกินดูสิเจ้าเหมียว ฉันไม่อยากจะให้นายกินของไม่ดีแล้วฉันให้ให้ของดีสุดเลย นี่ดีสุดแล้วเหรอเหมียว มันก็ลองดมฟุตฟิตฟุตฟิตนะว่าเอ๊ะเนื้อนี่กินได้หรือเปล่า น่าสนใจนะเนี่ย น่าจะกินได้อยู่ กินเลยเจ้าเหมียวคิตตี้กินไป เหมียวกินก็ได้ เจ้าแมวมันก็เลยแบบกินกินกินนะงำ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 ส่วนเราก็หาขนมปังมาทำแซนด์วิชทูน่า ตอนที่เรากำลังหาอยู่เราก็ไม่ได้สนใจมันมากจนกระทั่งเราได้ยินเสียงบางอย่าง แผล แผลอะไรเสียงมันเละๆฮึ นายเอาหน้าไปจุ่มเนื้อเหรอ ไม่ใช่อ่ะ เรา เราหันมา แล้วก็เห็น มีทโลฟนะเห็นเนื้อก้อนนั้น มันมันโดนกัดไปนิดหน่อยอ่ะแล้วมันเลือดอะไรเต็มพื้นเลยวะ แต่ว่าที่น่าสงสัยก็คือ ไอ้รอยสีแดงนั่นน่ะ มันรอยซอสมะเขือเทศเหรอ ฉันไม่ได้บีบมาซอสมะเขือเทศให้นี่ มันมันไม่ปกติเลยอะ ไอ้รอยซอสมะเขือเทศนั่นน่ะ มันนำทางเราไป ทางที่แมวมันนั่งอยู่ ที่ตรงมุมห้องนั่งเล่นไงล่ะ นั่นมัน นั่นมันเลือดเหรอ หรือว่าซอสมะเขือเทศกันนะ เออเสียงมันเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้อะ ฮะ ตกใจมากเราก็เลยกระโดดไปอีกมุมห้องนึงเลยอะ ไกลสุดเท่าที่จะอยู่มุมห้องได้เลยสุดมุมห้อง โอ้ยพยายาม รวบรวมสตินะ มึงทำอะไร หายใจลึกๆแล้วก็มองไปที่ทางมุมห้องกึก โอ้ยอะไรวะ เดี๋ยว เราเหยียบลงไปโดนอะไรที่มัน อุ่นๆแล้วก็ แยะแยะ แฉะแฉะ และเป็นสีแดงเหมือนมะเขือเทศ นี่ต้องเป็นมะเขือเทศที่เผลอทำหล่นแน่เลยอะ เรารู้สึกอยากจะอ้วกอะแต่ก็อดทนไว้ มันมันคือ มันคืออะไรอะมัน ไอ้รอยมะเขือเทศนั่นมันไปทาง ทางห้องโถงแล้วอะ มันยังลากมะเขือเทศไปอยู่นะ เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ต้องอยู่ที่ทางห้องโถงนั่นแน่ แล้วกูกล้าไปดูด้วยเหรอเป็นกูกูออกจากบ้านแล้วนะ เรากล้ามากเราก็เลยเดินไปดู ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเลยอ่ะ กล้ามาก <laughs> โอ้โห ไม่ว่าอะไรจะอยู่ที่ห้องโถงนั่น ตัวสั่นแต่ก็ยังเดินไป เดินไป ทีละก้าวทีละก้าวนะ ทีละก้าวจนกระทั่ง เฮ้ย เราแอบมองชะเง้อออกไป ที่มุมนั่น นั่น นั่นก็คือ ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยโอ้ยคิดมากไปเองไม่มีอะไรเลยโอเคอะไรนะ แต่ว่าเหมือนจะ มันจะมีรอยไปต่อนะรอยซอสมะเขือเทศนั่นน่ะแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ จริงจริงๆก็โล่งอกอยู่นะที่มันไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่าอึกก อะไรอีกอะเนี่ยเหยียบโดนอะไรเหรอ รู้สึกเหมือนมี อะไรเปียกๆอุ่นๆหยดลงมา ที่คางของเราเหรอ อุ่นมากเลยน้ำอะไรเนี่ยน้ำมะเขือเทศอุ่นเนาะ เราก็ เอามือเช็ดหน้าเราหน่อย อะไรเนี่ยนี่มันอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรครับ โอ้ยโอ้ยเมียว อะไรอ่ะ เราก็มองขึ้นไปข้างบน เงยหน้าขึ้นไป สิ่งเดียวที่พูดได้ก็คือ เนื้อ เฮ้ย เพดาน กลายเป็น กลายเป็นเนื้อแล้วก็มีลูกตาขยับด้วย <laughs> คืออะไรอ่ะ ตรงกลางเป็นลูกตาที่ หมุนไปหมุนมาจ้องมองไปทั่วทั่ว อะไรของมึงเอ้ยแล้วมันจ้องมองเราสุดท้ายมันจ้องมองเรา ไม่ เราเราถอยเราถอย เราสิ้นหวัง <laughs> เราถอยเราจะหนีมันยังไงเนี่ยนี่มึง Resident Evil สองเหรอ <laughs> ไปแล้ว G ไวรัสเหรออ่ะ มันมันรัดแขนเราไม่ โอ้เราไม่ได้ส่งเสียงร้องมันปล่อยหนวดมารัดแขนเราไม่ ปล่อย โอ้มันแปลงร่างกายเป็น G ไวรัสแล้วมันดึงขึ้นไป เข้าไปใน ปากของมัน อ้า ยาเก เกลือ ตอนจบที่เก้า Leftover ของเหลือ ตึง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  <laughs> โอเคนะแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย